ก็จริงอยู่ที่ไอรอนสกินทำให้มันเข้าใกล้กับคำว่าการป้องกันอันไร้เทียมทาน แต่ว่า ด้วยแผนของคุณหนูจะต้อง ใช่แล้ว ลูกซองแฝดนี่คือสิ่งที่คุณหนูกับเราสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการกับนายท่าน ถ้าเป็นประสิทธิภาพของปืน ประเภทของกระสุน วิธีใช้ เธอคุ้นชินกับมันทั้งหมด ถ้าเป็นคุณหนูแล้วก็ สู้ไปด้วยกันได้ ก็บอกไปแล้วว่าอุปกรณ์เวทนั่นน่ะใช้ไม่ได้ผล บอกไปแล้วไม่ใช่หรือไง อะไรกัน นี่มันอะไร ซ่อนตัวงั้นเหรอ ช่างเปล่าประโยชน์ นี่แกคิดว่าของพันนี้จะจัดการไอรอนสกินของฉันได้งั้นเหรอ ไอพวกหมาขี้แพ้เอ้ย คุณหนู พี่รูทเชื่อใจหนู ลั่นไกด้วยเถอะ น่าจะเข้าใจนะว่ามันไม่ได้ผลหรอก ก็บอกแล้วไงสำหรับไอรอนสกินน่ะ มันเปล่าประโยชน์ อะไรกัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อนี่แกคิดเหรอ ว่าของเล่นเด็กพันนี้จะทำอะไรกับฉันได้ อย่ามาดูถูกกันนะเว้ยไอ้พวกหมาขี้แพ้ ไอรอนสกินนั้นไร้เทียมทาน ไม่ว่าใครหน้าไหน ก็ทำให้ฉันได้รับบาดเจ็บไม่ได้หรอก ว่าแล้วเชียว เจ้านั่นใช้พลังในการมองเฝ้ารอการโจมตีผลต่อไปอยู่ มันไม่ได้เชื่อใจในพรสวรรค์ของตัวเอง มันเริ่มที่จะประมาท แม้ว่ามันจะเป็นศัตรู แต่ก็ขอชมเชยในการเตรียมความพร้อม แต่นั่นน่ะ คือสิ่งที่จะฆ่าแก ตาฉัน มัน นี่แหละ คุณหนู ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหนูเอง คุณหนู พวกเราใช้กระสุน3ประเภทสำหรับแผนในการนี้ กระสุนควัน กระสุนพิเศษที่ก่อให้เกิดควัน แทนที่จะใช้บดบังวิสัยทัศน์ของศัตรู เราใช้มันเพื่อซ่อนเส้นลวดของกระสุนโบโลที่เราจะยิงหนต่อไป กระสุนโบโล หลังจากยิงออกไปกระสุนก็จะแตกออกเป็นเส้นตรง 2 หรืออาจจะ 3 เส้น ส่วนลวดจะทำการรัดตัว ซึ่งมันจะรัดรอบตัวเป้าหมายให้แน่น โดยปกติแล้ว ลวดพวกนั้นจะเชือดผิวหนังและสร้างความเสียหายอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็รู้ดีว่าซาน่าจะไม่ถูกเฉือน เพราะแบบนั้นเราถึงใช้กระสุนโบโลเพื่อแค่หยุดมัน กระสุนแสง แต่เดิมแล้วมันจะเป็นสิ่งที่จะสร้างเสียงดังพร้อมกับแสง แต่กระสุนนี้เป็นการทดสอบที่ล้มเหลว เพราะมันสร้างได้แค่แสง ในคราวนี้เราใช้มันทำให้ซาน่าตาพร่า คนหนูเข้าใจดีว่าไอรอนสกินป้องกันแสงไม่ได้ โดยปกติแล้วแวมไพร์สามารถมองเห็นได้แม้จะอยู่ในความมืด ซาน่าใช้เวทมนต์เพื่อความสามารถในการมองเห็นเพื่อช่วยให้หลบการโจมตีได้ เพราะแบบนั้นแสงถึงได้เผาดวงตามัน ในตอนที่มันไขว้เขว เพราะตาถูกเผาเราจึงยิงมันร่วง เมื่อกี้มันเรียกจุดตายได้งั้นเหรอ คนหนู มาหลบข้างหลังผม เดี๋ยวก่อน ใจเย็นก่อน แกก็น่าจะเห็นแล้วนะ ฉันมองไม่เห็นและได้รับบาดเจ็บสาหัส ฉันสู้ต่อไม่ได้อีกแล้ว เดิมทีฉันก็ไม่ได้อยากจะสู้ตั้งแต่แรก ครอบครัวของฉันมันยากจน และท่านพ่อไพลูเคเนนได้ช่วยเราเอาไว้ นั่นแหละเหตุผลที่ฉันเชื่อฟังคำสั่งของเขาและก็ต่อสู้ ฉันเป็นแค่เหยื่อไพลูเคเนนเหมือนกับนาย เหมือนนายกับคนหนูคริสยังไงล่ะ เพราะแบบนั้นล่ะ อภัยให้ฉันด้วยเถอะ เมื่อกี้นี้ยังปากดีอยู่เลย ฉันเข้าใจสถานการณ์ของแกแล้ว จริงเหรอ ถ้างั้นยกโทษให้ฉันด้วยเถอะ ไม่มีวันให้อภัยอย่างแน่นอน แกหัวเราะเยาะใส่นายท่านกับคุณนาย ด้วยกันกับไพลูเคเนน แกทำให้คุณแมรี่ คุณเบล และคนอื่นๆ ในคฤหาสน์ต้องบาดเจ็บ นอกจากนี้ที่อภัยให้ไม่ได้ แกลงมือกับคุณหนูคริส แกเท่านั้นที่อภัยให้ไม่ได้ เงินไง ฉันได้เงินล่วงหน้าจากไพลูเคเนน เดี๋ยวฉันให้ หยุดพูดได้แล้วไอเศษสวะ และที่นี่เป็นที่ตายของแก ไซโยนาระ ต้องขอโทษด้วยครับที่ทำให้คุณหนูต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้น ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะรักษาแผลของพี่รูท นอกจากนี้ผ้าเช็ดหน้าไว้ทำใหม่ก็ได้ค่ะ คุณหนู เธอเป็นแบบนี้เธอจึงดูน่ารัก ถึงคุณหนูจะเอาแต่หลบอยู่แค่ในที่กำบัง แต่เหมือนว่าเราจะมองเห็นพรสวรรค์ของเธอจากการต่อสู้คราวนี้ แม้ว่านี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งแรกของเธอ แต่ความเยือกเย็น การสังเกต และการวิเคราะห์นั้นน่าทึ่งมาก ไม่ต้องพูดถึงความสามารถเหนือมนุษย์ของเธอที่มองการเคลื่อนไหวของซานาดได้แม้ทิวทัศน์จะโดนหมอกบดบัง แต่สิ่งที่ทำให้เราตกใจมากที่สุดคือ สัญชาตญาณการยิง ในตอนที่กำลังจะยิงระเบิดแสง ความเจ็บปวดทำให้แขนของเราโซเซ และคุณหนูคริสก็ยังยิงถูก และโดนซานาดจากระยะห่าง 20 เมตร แม้ว่าปากกระบอกของปืนลูกซองจะบานและมีแรงถีบที่สูงเมื่อใช้ลูกซองแฝดก็ตาม เราทำให้ความสามารถอันแสนน่ากลัวของคุณหนู ตื่นขึ้นมาแล้วก็เป็นได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะในตอนที่ 18 ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับในตอนหน้า โอเค ผมไปแล้ว บ๊ายบาย